ที่สวนของตาปังมีผีกระสือ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันเป็นนักข่าวจาก ที ที เอ็น ที วี นะคะ ต่อไปนี้เราจะพิสูจน์กันว่า ที่นี่น่ะมีผีกระสือจริงๆหรือเปล่า ฉันจะซ่อนกล้องไว้แถวนี้นะคะ อ๋อ อืม อ่ะ ฉันชื่อว่าลำดวนค่ะ ฉันน่ะเป็นผีกระสือนะ แล้วฉันก็มาที่นี่เพื่อเก็บดอกกุหลาบ เพราะว่าฉันชอบดอกกุหลาบมากเลย ฉันปลูกดอกกุหลาบไว้เยอะแยะเลยนะ เอาไว้ขายในวันวาเลนไทน์น่ะ นี่ใกล้เช้าแล้วฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะ อ๋อ ในที่สุดเราก็รู้แล้วว่ามีผีกระสือจริงๆ อ๋อ ให้ตายเถอะ ฉันลืมเปิดฝาเลน